สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมากินสตรอเบอรี่จิ๋วกัน นี่ นี่ไงต้นสตรอเบอรี่จิ๋ว สตรอเบอรี่จิ๋ว มาแล้ว นี่สตรอเบอรี่จิ๋ว อืม อร่อย มีอีกลูกหนึ่ง สตรอเบอรี่จิ๋ว เอ๊ะ ไหนว่าเห็นอยู่นี่อีก เออเออเออนี่ไง เห็นไหม ไม่สตรอเบอรี่จิ๋ว ยัมมี่ยัมมี่ อืม อร่อย มา ไหนล่ะ นี่สตรอเบอรี่จิ๋ว บางลูกก็เน่านะ อืม อร่อย มันขึ้นตามข้างทางตามป่าสนเยอะแยะเลย ใครอยากกิน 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 แค่นี้นะ อันยอง อันยอง